หลายคนอ่ะคิดว่าของมือสองอ่ะแม่งไม่ดี คนใช้งานมาเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
Red light, green light, stop it,
ซื้อมาก็ต้องเผื่อใจ ตาดีได้
go. Better
ตาร้ายเสีย
take it nice and slow.
เผลอๆต้องเสียเงินไปซ่อมอีก
Hit 'em with the
มากมาย
chopper. Whoa, you know
ถ้าเลือกได้
that I'm
ถ้าเรามี เงิน
about my
เราก็คงซื้อ
dough. Pay what you owe.
ของใหม่ป้ายแดงไปแล้วล่ะ
Pay what you owe.
แต่ถ้าเราเลือกไม่ ได้อ่ะ
Yeah, you better pay what you owe.
ของมือสอง
Yeah, pay what you owe.
มันก็ช่วยให้เราประหยัดเงินในกระเป๋า ได้ไม่ใช่เหรอ
Pay what you owe.
Uh,
Yeah, you better pay what you owe.
แน่นอนครับสื่อทุกวันนี้
Probably not. Now he's out of market, show them up like it's Mardi Gras.
ก็นำเสนอแต่ ข่าวร้าย โดนหลอก
No place for a heart to heart, it's hardly hard to harm a scar.
โดนย้อม แมว มากมาย เกี่ยวกับการที่จะซื้อของมือสอง
Catch two rounds like a Yamaha. Side mention on the social 한다.
ไอ้รถมือสองเช่นกันตัวอย่างมีเห็นเยอะแยะ
I could let it pop. 내 형 let the P C bang.
ชนหนัก พลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมตัดต่อสวมทะเบียนโอนไม่ได้
겁 쟁 이 어 디에서 연 습해서 피씨 방 No numbers on the check, you can leave it blank.
เครื่อง พังเสียตังค์ไปซ่อม อีกเยอะแยะมากมาย
forty-five Billy, better leave the bank. You could go from living on freebies to whipping Lamborghinis, sipping martinis.
ยังไม่รวม ของความเสื่อมโทรม ของสภาพรถอีก
We live in lavish and easy, it's good Mariki.
ไม่ว่าจะ เป็นผิวสี ช่วงล่าง ที่มันผุพัง
Every end is a repeat about my future like tea leaves.
หรือ ภายในที่มันสกปรกซกมก
No P G, it's just Veni, Vidi, Vici.
เหม็นอับ
Nicky.
อะไรก็ไม่รู้ ความกังวลใจของคนน่ะกับเรื่องของการซื้อรถมือสองอ่ะมันมีมากนะ แต่ผมอยากให้คุณเสพข้อมูลอย่างถูกต้อง อย่าเสพแต่ในแง่ร้าย ลองเสพข้อมูลในแง่ดีๆดูบ้างก็ได้ แล้วเอาทั้งเรื่องร้ายและเรื่องดีมากลั่นกรองด้วยตัวเอง ด้วยใจตัวเอง ด้วยสมองตัวเอง แล้วถ้าของมือสองหรือรถมือสองมันเป็นทางที่จะช่วยคุณประหยัดได้ แล้วคุณมีวิจารณญาณมีความสามารถในการเลือกของที่มันดีได้ มันจะดีกว่าไหมครับ ถ้าคุณตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง แล้วมันช่วยคุณประหยัดเงินได้ด้วยตัวเอง ใช้ประโยชน์จากมันซะ